ใช้คนเท่าไหร่คนที่ได้รับผลประโยชน์ไม่รู้หรอกนะว่าใครพูดไปยังไม่รู้นะ
ครับ
เราก็ยังเดาทางกันไม่ได้จะได้กี่วัน
อืม
แล้วพูดถึงเสี่ยแป้งก็จะลามไปถึงเสี่ยบิ๊ก
ครับ
ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของดาวเขียวโลโก้ตัวบี
ใช่
ดาวเขียวเพราะเกิดวันพุธตัวบีเพราะชื่อบิ๊กและเป็นดาวเพราะอยากเป็นดาวรุ่งเพราะอะไรคนเราถ้าเราอยากติดสติกเกอร์ตอนเด็กๆคุณผู้ฟัง
อืม อืม
เด็กตอนนี้เด็กที่อายุต่ำกว่า30 อาจจะไม่
ครับ
get ว่าคำว่าติดสติกเกอร์ที่กระเป๋านักเรียนคืออะไรมันจะมีคนรุ่นหนึ่งที่สั่งตัดสติกเกอร์
อา
ตามแต่ตัวเองจะชอบแปะไว้ที่กระเป๋าสีดำๆไอ้กระเป๋าแจ็คขอบหรืออะไรอย่างเงี้ยยี่ห้ออะไรก็ได้แปะสติกเกอร์ฉันยังเคยทำเลยแปะเป็นรูปไข่ดาว
อืม ผมตัดเองเลยครับ
มันก็จะ advance
อืม
บางคนตัดเองได้และก็จะรู้สึกเท่เพราะตัดให้เพื่อน
ใช่ ใช่
จะรู้สึกว่าตัวเองสามารถ
อืม
หรือถ้าคนตัดเองไม่ได้ก็ไปจ้างมันก็จะมีคนที่รับจ้างตัด
ใช่ครับ
มันจะเป็นช่วงสมัยนิยมตัดเป็นคำพูดอะไรก็ได้
อืมใช่ๆถูก
คือในเมื่อรถบรรทุกยังแปะคำพูดไว้หลังรถได้
อืม
ทำไมกระเป๋าเราจะพูดแทนเราไม่ได้
อืม
ถูกป่ะ
ครับ
ก็นั่นแหละ เพราะฉะนั้นรถบรรทุกก็พูดแทนเสี่ยบิ๊ก
ครับ
ว่าเขาเกิดวันพุธ
อืม
ชื่อบิ๊กนะ
เออตัวบีตัวบิ๊กนะอืม
และอยากเป็นดาวรุ่งก็แค่นั้นเอง
อืม เอออย่าไปคิดมาก
ก็ผ่านไปอีกเรื่องนึงอย่าไปคิดมากนี่เมื่อวันนี้มันเป็นวันเบาหวาน
ครับ ครับ
เราอย่าไปคิดเรื่องอื่นเราก็คิดแต่เรื่องเบาหวานเนี่ยมันเป็นโรคอะไรมันยังไงคุณผู้ฟังก็บอกว่าเนี่ยไม่เคยตรวจสุขภาพมาตรวจก็เจอน้ำตาลสูงเกิน100อะไรหมอตีเป็นเบาหวานจริงเหรอคุณผู้ฟังเขา
ครับ เลยเหรอ
หมอเขาจะตีง่ายงั้นเลยเหรอ ต้องเท่าไหร่มันมีสุขภาพด้านอื่นตัวเลขอย่างอื่นหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องเบาหวานเพราะเราคุยกันว่า เรามาทำความรู้จักเบาหวานกันสักนิดนึงไหมว่าเบาหวานเนี่ยมันมียังไงมันคืออะไรถูกป่ะ
ครับ
เมื่อวานเราก็ทำความรู้จักอาชีพของตุ่นไปแล้ว
อืม
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเรื่องของเบาหวานกันสักนิดนึงจะได้ดูมีสาระหน่อย
ใกล้ตัวแล้วครับอืม
มันเป็นภัยนะคุณผู้ฟังมันคือโรคนะคะ
ใช่ครับ
แต่ก่อนที่จะไปทำความรู้จักเรื่องของเบาหวาน
ครับ
มีคุณผู้ฟังตัดพ้อมา
ว่า
ขอเพลงฉันตะโกนดังพอหรือยังของ Big Ass หน่อยครับ
โอ้โฮ
หัวหน้านั่งฟังอยู่ด้วยกันครับ
ครับ
อยากให้แกฟังความรู้สึกของผมตอนไม่และตะโกนให้เนี่ยพี่ก็พอไหวนะ
นายเราจะเข้าใจผิดไหมครับ
ว่า แต่ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวนายเราเข้าใจผิดเอาเพลงอื่นแล้วกันไม่เกี่ยวกับเราและนายเราเพราะของเราเป็นสภาพดีอยู่
อา ครับ
ไม่ได้สั่งเช้าเอาเย็น
ถูกครับ
EFM DJ Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ